I can see you got feelings you ain't shy.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวน้ำตกคลองลานกันนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยน้ำเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวไหนยังไม่ได้เราก็ไปใกล้ๆก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคนตรงนี้นะคะเป็นที่จอดรถเพื่อที่เราเนี่ยจะเข้าไปซื้อบัตรนะคะเพื่อที่จะเข้าอุทยานกันค่ะ เดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอจุดจำหน่ายบัตรแล้วค่ะ ค่าเข้าจะอยู่ที่คนละ สี่สิบ บาทนะคะ ค่าจอดรถยนต์เนี่ย สามสิบ บาท และค่าจอดมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ พอซื้อตั๋วเสร็จนะคะ เราก็เข้ามาที่อุทยานด้านในเลยค่ะ แล้วก็หาที่จอดรถเลยนะคะ ตรงนี้คือจะถึงน้ำตกแล้วค่ะทุกคน ลงจากรถนะคะ เราก็จะเจอทางเข้าน้ำตกคลองลานแล้วนะคะ เราก็เดินลงไปเลยค่ะ ข้อสำคัญของที่นี่นะคะ ทุกคนห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในน้ำตกเด็ดขาดเลยนะคะ จากนั้นเราก็เดิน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 ต่อไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ไม่มีคนเลย <laughs> สักคนเดียวค่ะ บรรยากาศดีมาก น้ำเยอะมากนะคะ
อยากให้ทุกคนลองฟังเสียงน้ำตกที่มันตกลงมานะคะ มันรู้สึกสดชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆเลยค่ะ เราสามารถเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปถ่ายรูปให้ใกล้น้ำตกมากที่สุดได้นะคะ ยิ่งได้ใกล้น้ำตกมากเท่าไหร่ยิ่งฟินมากๆเลยค่ะทุกคนมันสดชื่นมาก ไม่รอช้านะคะ กดชัตเตอร์รัวๆเลยค่ะ
ลมแรงมากนะคะ แล้วก็มีละอองน้ำจากน้ำตกด้วย จะถ่ายรูปก็คือยากมากนะคะ เพราะว่าตกอยู่ตลอดเวลาเลย สวยมาก
ที่นี่ตอนนี้น่ามามากๆเลยนะคะทุกคนน้ำกำลังเยอะ ต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มเลยค่ะ อยากให้ทุกๆคนมาสัมผัสบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็ภาวนาขอให้สถานการณ์ดีขึ้นไวๆนะคะ
A few minutes later.
เที่ยวเสร็จแล้วก็แวะมาเติมพลังจกส้มตำกันหน่อยค่ะทุกคน มื้อนี้บอกเลยว่าสุดๆค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะ เส้น เป็นผู้หญิงกินน้อยนะคะ โอ๊ยกล้องจะร่วงค่ะ ไม่รอช้าค่ะทุกคนอาหารยังเสิร์ฟไม่ครบเลยนะคะ เรารีบค่ะ เราหิวมากค่ะ กินไปเลยค่ะ หมูย่างก็มาค่ะ กินกินไปเราเริ่มเผ็ดแล้วค่ะทุกคนน้ำตาจะไหลค่ะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะอ้าวแต่เอามาเช็ดขี้มูกนี่เลยค่ะทีเด็ดค่ะ คอหมูย่างมันนุ่มมากค่ะทุกคนเส้นลวกค่ะ ไม่พอค่ะต่อที่ไก่ย่างค่ะไม้นี้ของเรานะคะ มันเออเหนียวหน่อยนึงค่ะ มาต่อที่ส้มตำนะคะ หยุดกินไม่ได้จริงๆก็อ่ะทำไมไม่เข้าปากล่ะอ้ำและปิดท้ายด้วยแคบหมูค่ะ มื้อนี้บอกเลยว่าฟินมากค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Bye, have a great time.